จุดเด่นของ LinkedIn จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมาฟังข้อมูลกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงข้อมูลที่สำคัญค่ะ พี่แอนนี่อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด follow page กันด้วยนะคะ LinkedIn นะคะ เป็นสื่อโซเชียลมีเดียที่ให้เราสามารถสร้างเครือข่ายสังคมทางออนไลน์ได้เลยค่ะ โดยที่เรานะคะจะมีหน้าโปรไฟล์เป็นของตัวเองค่ะ แล้วในหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะเราสามารถใส่ในเรื่องของประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ผลงานที่ผ่านมา แล้วก็ทักษะต่างๆ ลงไปใน LinkedIn ได้เลยค่ะ เปรียบเสมือนว่า LinkedIn เป็นหน้าเรซูเม่ของเราอีกหนึ่งฉบับได้เลยค่ะ แล้วก็อีกทั้งนะคะยังสามารถเปิดโอกาสให้ เอช อาร์ จากบริษัทต่างๆ ทั่วทุกมุมโลกสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับเราได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะใน LinkedIn ยังมีพื้นที่ให้เราในการค้นหางานได้ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ในเฉพาะประเทศไทยนะคะ แต่เราสามารถค้นหางานได้ทั่วโลกเลยค่ะ โดยเพียงง่ายๆนะคะ เราใส่ตำแหน่งงานที่เราสนใจนะคะ แล้วก็เลือกประเทศที่เราต้องการค่ะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ ก็จะทำให้ข้อมูลที่เรา search หานะคะ ขึ้นมาเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ลองเข้าไปใช้แพลตฟอร์มนี้กันดูนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็สามารถใช้อีเมลสมัครเข้าไปแพลตฟอร์มนี้ได้เลยค่ะ ลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะ คุณอาจจะได้งานในฝันในผ่านแพลตฟอร์มนี้ก็ได้ค่ะ และถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าการเขียน LinkedIn Profile เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงให้ดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ดูสวยเป็นธรรมชาติ สามารถทักแชทหาพี่แอนนี่ได้เลยค่ะ พี่แอนนี่มีทีมที่จะทำให้ LinkedIn ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะ